สวัสดีครับ Tinzshop ครับ ปีนี้เรามีจอรุ่นใหม่ เป็นจอขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มันเป็นจอ สิบเจ็ด นิ้วที่อัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยแหละ อืม มันเหมือนกับเป็นพวกจอ gaming ที่ใช้กับ พี ซี อ่ะ cover แม่เหล็ก เอาไปตั้งเครื่องนะ ขนาดมันบิ๊กเบิ้มมาก เป็นพี่ใหญ่สุดๆ อัตรา refresh rate มันสูงขึ้น รองรับพวก Play สี่ Play ห้า เวลาเราเล่นเกมเนี่ย ภาพมันจะแบบ smooth หน่อย ขึ้นอยู่กับการ์ดจอขึ้นอยู่กับเครื่องเกมแล้วนะ แต่หมายถึงว่าจอรุ่นใหม่มันรองรับแล้วแหละนะ ในกล่องก็มีเหมือนเดิมอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ สี่พัน แต่แอดว่า PowerBank ห้า โวลต์ สาม แอมป์ขึ้นไปเนี่ยใช้ได้แล้วแหละ สายก็แถม Type C to Type C เป็น Thunderbolt หนึ่ง เส้น เอาไว้เสียบสวิตช์โทรศัพท์มือถือ Samsung DeX MacBook Pro ได้ iPad Pro iPad Air สี่ สาย HDMI Full Size ยู เอส บี A to Type C หนึ่ง เส้นเอาไว้เสียบกับคอม โอ้โหบังมิดครับ โอ้มันใหญ่มากอะ cover ด้านหลัง เวลาใช้ประกบด้านหลังอย่างนี้ แปะลงมาเป็นแม่เหล็กมันจะออกแบบมาพอดีแบบนี้ เวลาจะใช้ก็พลิกมันกลับมาแล้วก็ตั้ง เดี๋ยวแอดจะลองดูว่ามันใช้ไฟจาก power bank ได้ไหม นี่ ซี เอ็ม ไอ ของแอด เดี๋ยวแอดจะลองต่อจาก A to C เอาตัววัดไฟ เราลองเสียบไฟดูว่ารันไหวไหมก่อน แล้วก็ดึงเสียบสวิตช์เข้าไปอีกจอติดละ จ่ายกระแสที่ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ ฉะนั้น power bank ขั้นต่ำควรจะเป็น ห้า โวลต์ สาม แอมป์ถึงจะรันขึ้น อันนี้คือต่อจาก ยู เอส บี A ธรรมดานะ power bank ต่อจาก ยู เอส บี A ธรรมดา แต่ถ้า ห้า โวลต์ สอง แอมป์มาแอดว่าไฟมันอาจจะรันไม่พอ เพราะว่าจอมันขนาดมันใหญ่ไง นี่ สิบห้าจุดหก โอบิท <laughs> นาทะแยงเนี่ย อีก สอง นิ้วกว่า เออมันใหญ่จริง สวิตช์มันปล่อยได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ at หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่จอเนี่ยรับได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองหาอุปกรณ์อื่น เมนูเนี่ยมี เอช ดี อาร์ Mode เหมือนกัน เอช ดี อาร์ Mode เดี๋ยวลองกดดู ตอนนี้เป็น auto ตั้งเป็นสอง อื้อหือ ดูสีแป่นขึ้นมาเลย คือลำโพงของจอพกพาก็คือพอใช้ได้ ไม่มีเบส ดอกมันบางมาก ถ้าจะมีเบสก็ต่ออุปกรณ์พ่วงเข้าไปแทน ต่อรูทแอร์ดูใช้ได้ละ พี ซี แอดจะลองต่อผ่าน HDMI HDMI ก็เป็น full size เหมือนเดิม เสียบได้เลยข้างล่าง ช่องสัญญาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ at หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เอาไปเล่นเกมสบาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วลอง add จอย ดับเบิลคลิกบลูทูธแล้วก็เลือกที่ Add ขึ้นเจอแล้วเป็น Gulikit Controller เอ็กซ์ ดับเบิลยู Advanced Display Setting ก็จะเห็นว่า Refresh Rate เนี่ย หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ เห็นไหมไอจอโน้ตบุ๊ก Legion ตัวนี้มันใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน ส่วนจอไอ Zint ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหมือนกัน ฉะนั้นมันก็ match กัน มันใช้กันได้เลย สบาย เดี๋ยวลองดูว่าเล่นเกมดิ ภาพมันจะลื่นไหมเนาะ เอา root เสียบก่อนนะ ว่าอยากให้เสียงออกลำโพงอะ่ะ root เนี่ยมันดีอย่างคือมันเคยเชื่อมลำโพงตัวไหนไว้อะ่ะ มันก็จะดังเองด้วย กราฟิก refresh rate โอเค อัตรา refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากัน ตัวนี้คือจอย King Kong Pro มันก็เล่นได้หลายโหมด เชื่อมกับ พี ซี ได้ เชื่อมกับ Switch ได้ เชื่อมกับ Android ได้ หมุนเร็วๆ หมุนเร็วๆ เวียนไหมวะ ภาคนี้จิวนะสงสารสุดๆอะโดนซ้อมตลอด โน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย ถ้าจะเล่นให้ดีเนี่ย ต้องเสียบไฟเพิ่ม มันจะ run กราฟิกเต็มที่ คือแบบว่าโหมดแบบอันนี้คือมันยังประหยัดแบตอยู่ แต่มันก็ยัง run refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้ ก็โอเคนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มันก็ดูลื่นนะพอจอ สิบเจ็ด แล้วมันก็ดูใหญ่เบ้งอะเนอะ อันเนี้ย สิบห้าจุดหก ดูเล็กไปเลย จอ สิบเจ็ดจุดสาม นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เอาไปเล่นเกมดีเลยจ้ะ นี่ถ้ามันเข้มเกินไปเนี่ย เพราะว่าเราเปิด เอช ดี อาร์ Mode ก็ปิดนะ อยู่ตรงนี้ ตรงกลางเหมือนกัน เลื่อนมาที่ Other แล้วก็ เอช ดี อาร์ ตั้งเป็น Auto ซะ มันก็จะปิด ถอยหลังกดปุ่มล่างค้างไว้ ปรับแสงเองได้ ก็สนใจซื้อได้เลยจาก Tinzshop จ้า แอดเข้าไปเล่นเกม นะ บ๊ายบาย